ช่วงที่ไม่ได้ทำงานตำรวจเนี่ยค่ะ มีกระแสว่าอาจจะเบนตัวไปการเมืองสมัครสวอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่าน
คืออย่างนี้เรื่องสวเนี่ยพอดีมีประชาชนหลายท่านนะครับนะก็ต้องเรียกว่ามีประชาชนหลายส่วนอยากจะให้ผมลงนะไปเป็นเป็นเป็นผู้แทนประชาชนนะครับนะแต่ว่าอันนี้ผมกำลังดูอยู่นะแต่ว่ายังไงก็ยังไม่ทิ้งตำรวจแหละนะครับนะ ส่วนจะสมัครสวยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมไปดูรายละเอียดนิดนึงแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ที่ดีอ่ะนะคือหมายว่า วันนี้เราอยู่ว่างๆอยู่อะไรที่ทำให้ประชาชนได้เนี่ยก็เหมือนที่ผมบอกว่าเราไม่ได้ต้องการอำนาจแต่เราต้องการทำให้ประชาชน นะครับนะเพราะฉะนั้นการทำหน้าที่ประชาชนแล้วผมยังแข็งแรงอยู่อ่ะนะเออถ้าผมสักหกสิบเนี่ยผมก็เดินไม่ไหวละหกสิบห้านี้มันมันเราก็อาจจะแก่แต่วันนี้โอ้โหเรายังมีพลังอยู่เยอะแยะแล้วเรายังมีความคิดสร้างสรรค์เนี่ยที่เราจะทำงานให้ประชาชนเนี่ยนะครับนะนะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรก็อยากทำงานประชาชนเพราะว่าอะไรเพราะว่าส่วนตัว ลูกก็ไม่มีเพราะฉะนั้น ก็เราก็อยากที่จะใช้พลังของเราเนี่ยทำงานให้ประชาชนมันมีหลายเรื่องที่ต้องคิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติดนะครับระบาดหนักเรื่องหนี้นอกระบบนะก็หนักนะครับวันนี้สื่อมวลชนก็คงจะรับรู้ตรงกันนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้อะไรที่ช่วยประชาชนได้ผมก็ทำนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ในเรื่องตำรวจก็ยังไม่ได้ทิ้งนะครับนะเพราะฉะนั้นเรื่องการต่อสู้ก็ยังทำอยู่เหมือนเดิมนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องชาวปากใต้เนี่ยอย่าลืมนะครับสิบสี่จังหวัดเนี่ยเขาให้กำลังใจผมอยู่เขาติดตามนะแล้วผมเป็นตัวแทนของคนภาคใต้สิบสี่จังหวัดถ้าผมไม่สู้เนี่ยก็เหมือนอะไรครับเหมือนคนสิบสี่จังหวัดเนี่ยเขาก็ เขาก็เสียกำลังใจไปด้วย นะครับเพราะฉะนั้น ผมเนี่ยเป็นคนที่เขาคาดหวัง นะครับผมคือตัวแทนของคนใต้ทั้งสิบสี่จังหวัดเป็นตัวแทนของคนรุ่นรุ่นกลาง รุ่นกลางค่อนใหม่ เพราะฉะนั้นวันนี้รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาดูผมอยู่ นะเขาก็ดูตัวอย่างผมอยู่นะว่าการต่อสู้จะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นผมก็ต้องต่อสู้นะเพื่อจะให้คน ใต้เนี่ยเขาไม่ผิดหวังในตัวผม นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องกลับเรียนว่าอันนี้ก็ว่าไปตามกระบวนการนะครับนะ
ท่านครับพรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ตลจะมีการประชุมคณะกรรมการที่ผบท่านเป็นคนตั้งที่มีพลตำรวจเอกสราวุฒิการพานิชเป็นคณะทำงานหัวหน้าหนักใจไหมฮะ
อ๋อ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  ไม่ไม่หนักใจไม่หนักใจก็ก็ท่านก็ทำหน้าที่ไปนะ นะเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องทำหน้าที่ไปนะครับวันนี้หลายส่วนก็เดินหน้านะครับก็ทำหน้าที่ไปนะครับนะ
ในในคณะครับท่านสราวุธหรือว่าในคณะมีท่านไหนที่ท่านมองว่าไม่เหมาะสมหรือว่าไม่เหมาะควรที่จะมาเป็นคณะกรรมการบ้างไหมฮะ
คือ วันนี้ผมทำหนังสือคัดค้านไปแล้วนะผมส่งไปที่ท่านรองสราวุธแล้วนะเดี๋ยวท่านไปประชุมพิจารณานะครับผมก็ทำหนังสือคัดค้านไปแล้วในเรื่องของกรรมการบางคนที่เอ่อที่เป็นคู่ขัดแย้งอะไรต่างๆก็ก็ทำไปตามสิทธิ์
ท่านมั่นใจท่านสราวุธแค่ไหนครับในฐานะท่านประธานว่าท่านจะตรงไปตรงมาหรือว่าจะเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไหมฮะ
ผมผมเชื่อมั่นนะฮะเพราะผมผมดูจากการทำงานของพี่สราวุธเนี่ยเขาเป็นคนทำงานตรงตรงมานะครับแล้วเขาก็ยืนอยู่บนหลักของความเป็นธรรมนะอันนี้ผมไม่กังวลเลยนะครับผมนะครับผมโอเคไหม โอเคนะโอเคนะครับขอบคุณมากครับ